ท่านผู้ชมครับสยามปันสุขพร้อมทีมงาน ลุงชินและพี่นุชวันนี้เรามากันที่ตำบลคชสิทธิ์อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับ โดยมุ่งตรงมาที่อภิญญากุลไฮโดรฟาร์มที่นี่ปลูกผักไฮโดรโปนิกครับแบบใช้พื้นที่น้อยคนงานก็น้อยละครับมีอยู่2คนเท่านั้นแหละครับแต่ผลตอบแทนคุ้มค่าจริงๆ
เอาหรือยังเอาหรือยังเอาถ่ายแล้วเหรอปะโถแล้วก็ไม่บอกนะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่กันที่ อภิญญากุลไฮโดรฟาร์ม เอ๊ะถูกไหมพี่นุชถูกไหม
ถูกค่ะ
อภิญญากุลไฮโดรฟาร์ม
นี่ถามน้องเก่งได้เลย
เขาเป็นใครอะคนนี้เป็นใคร
เป็นเจ้าของฟาร์ม
เฮ้ยใช่ที่ไหนก็เมื่อกี้เห็นเก็บ่ผักอยู่จะเป็นเจ้าของฟาร์มได้ยังไง
ใช นี่แหละเขาทำทุกอย่างอะค่ะ
ท่านผู้ชม อย่าเพิ่งเชื่อพี่นุชนะครับลุงชินเห็นเมื่อกี้เนี่ยน้องเก่งเนี่ยเดินเก็บผัก นะครับแล้วก็เมื่อกี้เรามาก็มาเปิดประตูคนนี้จะเป็นเจ้าของฟาร์มใช่เหรอ
ใช่ เจ้าของฟาร์มแน่นอนค่ะ
พูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริง
โอ้ยถ้าใช่นะสวัสดีครับสวัสดีครับไปก่อนสวัสดีครับไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับ
น้องเก่ง
เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะพาไปชมฟาร์มตัวอย่างนะครับฟาร์มตัวอย่างที่ต้องเรียกว่า เหลือเชื่อครับ1ไร่เท่านั้นสามารถสร้างรายได้สร้างผลผลิตให้กับ เกษตรกรรุ่นใหม่โอ้โหไม่อยากเชื่อนี่ถ้ามีมาตั้งแต่สมัยลุงชินเป็นหนุ่มๆนะโอ้โหป่านนี้รวยรวย
ยังทันลุงชิน
ทันเหรอยังทันอีกเหรอั
ท น
ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าผักไฮโดรโปนิกส์หรือผักที่ไม่ใช้ดินปลูกนั้นมีขั้นตอนการปลูกเริ่มจากการเพาะเมล็ดพันธุ์ตามต้องการ ทิ้งไว้ให้ต้นโตอีก 14 วันในภาชนะปลูก ขั้นต่อมาก็จะนำมาลงแปลงอนุบาลในโรงเรือนอีก 15 วัน ซึ่งต้องมีการดูแลเป็นอย่างดีรวมเป็น 30 วันแห่งการดูแล ขั้นที่ 3 ต้องมีการเตรียมราง รางที่ว่านี้ก็เป็นวัสดุที่แข็งแรง สำหรับใส่น้ำผสมสารอาหาร รางนี้ต้องไม่รั่วไม่ซึมทนแดดส่วนมากก็จะถอดประกอบได้เพื่อความสะดวกในการปลูกและดูแลรักษาความสะอาด ส่วนด้านบนของราง จะเจาะรูทรงกลม เป็นแถวตามความยาวของรางสำหรับใส่ต้นผักที่จะนำมาปลูก ซึ่งจะนำต้นผักที่อนุบาลแล้วมาลงราง ปลูกบำรุงด้วยสารอาหารผสมน้ำต่ออีก 15 วัน <laughs>
Red Oak
อันนี้ Red Oak อันนี้
Red Oak
Green Oak
อันนี้ Green Oak
ใช่แล้วก็อันนู้นจะเป็น
อ๋อ
Finlay
อ๋อ Finlay อันนี้อ๋อ Finlay เขาเหมือนกระโปรงจีบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เออจำง่ายแล้วตอนแรกไม่รู้จักเลย
ครับ ใช่
อันนี้ Finlay
ใช่ครับอันนี้
สวย
Red Oak อันนี้ Green Oak
เออ Red Oak Green Oak Finlay เหมือนกระโปรงบานๆ
อาเขาจะเป็นหยักๆหยักๆหน่อย
Finlay เออ Finlay Cross นะ
เขาจะกรอบเน้นกรอบ
น้องเก่งครับอันไหนอะครับที่เขาเรียก butter cake
เฮ้ย
Butter cake ไม่มีครับ มีแต่
อ้าว
butterhead ครับ
อ้าว
ลุงชิน
<laughs>
green oak red oak แล้ว butter cake ไม่มีเหรอ
นั่นมันเค้ก
อ้าว
ไม่ใช่นี่มันผัก
เขาเรียกอะไรอะ
เขาเรียก green oak red oak butterhead
red oak อ๋อท่านผู้ชมครับ butterhead
ก็เป็นชื่อของ
ใช่
ชนิดในตระกูลผักสลัดครับผม
อ่า
อ๋อแล้วพวกนี้กินได้แล้วใช่ไหมเนี่ยกินได้แล้วใช่ไหม
ยัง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 
ยังยังลุง
ฮะ
<laughs> ยัง
ชินอันนี้ยังอนุบาลอยู
ครั่บผม
เอากินไม่ได้เหรออย่างเงี้ย
ไม่ได้ไม่ได้ยังกินไม่ได้ยังไม่ได้
ยังครับอันนี้ยังครับ
โตเต็มที่อันนี้ยังไม่ถึงอันนี้15 วันเองใช่ไหมคะ
โธ่เวลาข้าวโพดอ่อนเขายังกินได้เลยแล้วนี่อ่อนๆกินไม่ได้เหรอ
เสียดายเสียดายให้โตเต็มที่ก่อนแล้วค่อยเอาไปกิน
เอาเหรอ
รอก่อน <laughs> แหมรอก่อนรอก่อนรอก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆนะลุงชินนะรอก่อนนะ <laughs> ผักไฮโดรโปนิกที่ปลูกนี่นะครับจะมีขั้นตอนการปลูกหรือรวมระยะเวลาในการปลูก จบกระบวนการขั้นตอนทั้งหมด 45 วัน ก็ได้ผลผลิตส่งให้ผู้บริโภคได้จำหน่ายได้ที่นี้แหละลุงชินก็จะกินได้แล้ว <laughs> สดสดปลอดสารพิษด้วยเอ้านี่เรื่องจริงนะ
วันนี้หลวงพ่ออยากจะให้ความรู้ แก่ญาติโยมในเรื่องของการปลูกผัก เอาพอประมาณญาติโยม ญาติโยมจะเคยได้ยินการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิก ซึ่งหลวงพ่อก็ รู้เรื่องนี้มานานแล้ว แล้วก็สอนให้ลูกหลานทำมาเป็น 10-20 ปีแล้ว การปลูกผัก โดยที่ไม่ใช้ดิน บางคนพอพูดว่าไม่ใช้ดินแล้วจะปลูกยังไงนะ ในดินนั้น แน่นอนว่าเป็นแหล่งอาหารของพืชของผักที่เราปลูก ก็จะมี สารที่เราเรียกกันว่า NPK เอาแบบง่ายๆเลยก็คือว่ามีอาหารของพืชผักอยู่ในดิน แต่เมื่อเราปลูกไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ปลูกลงไป มันก็เจริญเติบโตได้ แต่พืชผักผลไม้บางอย่าง หรือแต่ละอย่างนี้ก็ ใช้ค่า NPK หรือใช้ธาตุอาหารต่างกันไป ผักกินใบก็ต้องใช้ ธาตุอาหารแบบหนึ่ง ผักกินหัวก็ต้องใช้ธาตุอาหารสูตรอีกแบบหนึ่ง อย่างนี้เป็นต้นญาติโยม แต่ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย การปลูกผักก็ถูกพัฒนาขึ้นมาจนไม่ต้องใช้ดินแล้วนะ แต่ก็ยังต้องใช้น้ำญาติโยม ญาติโยมคงนึกเห็นภาพว่าการปลูกผักแบบที่เขาปลูก โดยที่ ไม่ใช้ดินนะ ก็คือใช้รางเนี่ยปลูก มีน้ำผ่านไปที่ราง แล้วก็มีผัก เป็นต้นๆปลูกลงไป พืชเจริญเติบโตได้หรือไม่ ถ้าเป็นน้ำเปล่า เจริญเติบโตได้ญาติโยม แต่ว่าช้ามาก ไม่สมบูรณ์แน่นอน ดังนั้นการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกเนี่ย จึงเป็นการเอาวิธีการผสมผสานกัน โดยใช้น้ำเนี่ยแทนดินนั่นเอง น้ำเนี่ยเป็นตัวกลาง คนปลูกจะต้องมีความรู้ว่าจะให้ ธาตุอาหารอย่างไร ถ้าปลูกผัก อย่างนี้ก็ต้องให้ อาหารแบบนี้ ซึ่ง กระบวนการในการทำผักแบบไฮโดรโปนิกเนี่ยเขาก็จะมี สารตั้งต้นที่เป็นธาตุอาหารก็คือสาร AB เขาเรียกว่าสาร AB ก็มี2อย่าง ให้ไปที่ ใส่เข้าไปในน้ำ แล้วน้ำนั้นก็จะเป็นตัวนำเอาธาตุอาหารเหล่านี้ไป ให้พืชนะ ได้นำไปใช้เจริญเติบโต อันนี้คือหลักการง่ายๆตรงไปตรงมา ซึ่งคนที่ปลูกผักแบบนี้ก็มีมากมายในปัจจุบัน
ทีนี้ปลูกงามปลูกสวยแล้ว ขายยังไงล่ะทีนี้ขายยังไงไปขายที่ไหนครับ
ขายครับก็คือ จริงๆอ่ะต้องเท้าความไปนิดนึงว่าภาคการเกษตรจริงๆเนี่ย จะมีคนพูดเยอะว่าการทำการเกษตรเนี่ยต้องปลูกพืชผสมผสานนะครับในมุมขืองทั่วๆไปที่เขาพูดกันเนี่ยคือปลูกหลายๆอย่าง
อ ม ค่ะ
ผักราคาไหน ผลผลิตราคาตกต่ำเราก็จะมีอีกผักอีกที่เราปลูกอย่างอื่นเนี่ยไปขายทำให้เป็นการชดเชยกัน
ค่ะ
แต่เนื่องจากที่เนี่ยครับผมตั้งใจว่า เนื่องจากพื้นที่เรามีแค่1ไร่
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะปลูกผักหลายๆอย่างเช่นผักนู่นผักนั่นผักนี่เนี่ยถ้าเราปลูกหลายๆอย่างปุ๊บเนี่ย จำนวนผลผลิตเราจะได้น้อยทำให้เราไม่สามารถืที่จะแข่งขันกับการตลาดได้
อ ม ค่ะ
เราเลยเปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยนวิธีนิดนึงครับจากเราอ่ะคนอื่นเขาปลูกพืชผสมผสาน
ค่ะ
ผมเปลี่ยนจากคำว่าพืชผสมผสานเนี่ยเป็นใช้คำว่าตลาดผสมผสาน
อ๋อค่ะ
ก็คือหนึ่งผมจะ ไม่ขายคน ช่องทางใดช่องทางหนึ่งทั้งหมด
ค่ะค่ะ
คือผมก็จะ ใช้วิธีว่า ตลาดผสมผสานคือหนึ่งผมจะมีทั้ง พ่อค้าแม่ค้าที่ เป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เป็น ทำ ผักเนี่ยไปแปรรูปเช่นทำสลัดโรลสลัดผัก
อ๋อค่ะๆ
อันนี้ก็จะเป็นช่องทางการตลาดของที่นี่อย่างหนึ่ง
เป็นหนึ่งในช่องทางที่น้องเก่งวางไว้ค่ะ
ใช่ช่องทางที่ 2ก็คือ ใช่ครับช่องทางที่2ก็คือคนรักสุขภาพทั่วไป
อ๋อ
ที่อยากกินผักสดๆแล้วก็มีมาตรฐานความปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ อยากที่จะ มาเดินดูแปลงอยากจะเห็นผักว่าเขาปลูกแบบไหนอันนั้นก็จะเป็นพ่อ
อ๋อ
ลูกค้ากลุ่มที่รักสุขภาพ
รักสุขภาพค่ะค่ะ
เป็นอีกหนึ่งช่องทาง แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับที่ที่นี่ใช้ก็คือในเมื่อ
ค่ะ
มีพ่อค้าแม่ค้ามารับเราแล้วถึงที่แล้วเนี่ยเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องออกไปเจอคนอื่นด้วยออก
ค่ะ อื มค่ะ
ไปนำเสนอ สินค้าของเราด้วยเราก็เลยต้องเลือกออกไปจำหน่ายที่ตลาดท่องเที่ยว
ค่ะ ตลาดท่องเที่ยวอา
กับตลาดท่องเที่ยวกับอีกหนึ่งตลาดคือเป็นตลาดเกี่ยวกับตลาดของเกษตรกร
เกษตรกร
ที่เน้นพืชผักปลอดภัยก็คือตลาดเกษตรกรของจังหวัดสระบุรี
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เราจะออกไป สองที่
2ที่
นั่นก็อีกช่องทางหนึ่ง
ค่ะ
และอีกช่องทางหนึ่งคือเราจำหน่ายผ่านโซเชียลทั่วไป
อ๋อ
ก็คือทาง Facebook ทางแอปพลิเคชัน LINE
ค่ะ
ทำให้ ตลาดเราเนี่ยครับ
ม
มันกระจาย
กระจายไม่ตัน
ไม่ตันรองรับความเสี่ยง
อ๋อ
ผักที่ดีได้มาตรฐานปลอดภัย หลายๆอย่างในกิโลมากกว่า100 บาทญาติโยม แต่สำหรับบางคนเนี่ย เขาปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกโดยที่ ไม่ได้หวังเอากำไรมากนัก ก็ มีลักษณะเป็นการทำแบบ อยู่ได้แล้วก็ยั่งยืน มีกำไรไหมมีแน่นอนญาติโยม ถ้าเราทำเป็นก็จะมีกำไร ยิ่งถ้าหากว่าเรามี พันธมิตรหรือมีคู่ค้า ที่ มีน้ำใจหรือมีความเป็นธรรม ทำข้อตกลงกันในเรื่องของราคา ผักหลายอย่างในกิโล100 บาท ไม่ว่าจะเป็นเมื่อวานวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็จะ100 บาท ไม่ต้องมาขึ้นมาลงกัน ถ้าอย่างนี้คนทำก็จะสบายใจคนซื้อก็สบายใจ แต่พ่อเองก็คิดว่านี่ก็เป็นวิธีที่ดีนะ คือโดยเฉพาะผักหลายอย่างที่เป็นผักที่ดีๆและมีความ จำเป็นนะในการใช้งานและมีความนิยมในการบริโภค หลวงพ่อยกตัวอย่างเช่นที่หลวงพ่อทำอยู่ก็จะมีตระกูลของพวกผักสลัดพวกนี้นะ ซึ่งกิโลหนึ่งก็ไม่มีน้อยกว่า100 บาทแน่นอนนะ Red Oak Green Oak ผักบางอย่างนี่กิโลหนึ่งหลายร้อยบาทก็มี แต่ว่าเราจะต้องปลูกให้ได้อย่างมีคุณภาพ และการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกนี้เนี่ย คือจะให้โตไม่ยากญาติโยม แต่ว่าถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยผักที่เก็บเกี่ยวไปขายเนี่ยต้องปลอดภัยด้วยนะ คือจะต้องไม่มีสารพวกสารเคมีตกค้าง นั้นการใช้สาร AB เนี่ยบางคนก็ยังเข้าใจคลาดเคลื่อน ว่าจริงๆสาร AB นี่ก็เป็นสารสังเคราะห์นะ หรือถ้าหากว่าจะเรียกเป็นภาษาแบบทางวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าเป็นสารเหมือนสารเคมีอย่างหนึ่ง แต่ว่าสารเหล่านี้ ร่างกายเราสามารถที่จะรับได้ไหม แต่ก็รับได้ในอัตราหรือว่าในปริมาณที่จำกัด แต่ถ้าไม่มีหรือว่ามีน้อยมากจนไม่เป็นอันตรายอันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาญาติโยม
น้องเก่งครับ
ครับผม
โอ้โห คนอื่นนะเขาปลูก ผักประเภทเนี้ย ตายวันตายคืน แล้วน้องเก่งอ่ะทำไมปลูกแล้วมันงามวันงามคืนล่ะครับ
<chuckles> ครับ ก็อย่างแรกเลยครับ1ต้องมีองค์ความรู้นะครับองค์ความรู้2ต้องมีความอดทน
อ
นะครับต้องศึกษาหาความรู้พยายามนะครับเพราะช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนกันหมดทุกคนแหละครับก็คือ
ืม
มันก็จะปลูกไม่ได้ปลูกไม่สวยทรงไม่ได้ไซส์ไม่ได้เราก็ต้องใช้เวลา
อา ค่ะ
ใช้เวลา
น่ะลำต้นก็ไม่เท่ากันใบก็ไม่สวยตรงนั้นหยิกตรงนี้เหี่ยว
อืม อืม
ของน้องเก่งมันสวยทุกใบเลยอ่ะ
ครับก็อย่างแรกคือประสบการณ์นะครับว่าฝึก ขยันอดทนแล้วก็มีวินัยนะครับเพราะว่าเราต้องรู้ว่าแต่ละวันเราต้องทำอะไร
อืม ค่ะ
มีการเช็คค่าน้ำมีการเช็คค่าธาตุอาหารแล้วก็เดินดูผักว่าอากาศแบบนี้
อ๋อ
ผักเป็นยังไงต้องเรียนรู้กับผักเรียนรู้เยอะๆนะครับแล้วเราถึงจะรู้ว่าโอเคว่า หน้าร้อนผัก อากาศร้อนผักจะไม่ชอบผักจะมีลักษณะอาการแบบไหนเราก็ต้องมีการปิดสแลนช่วยมีการใช้สเปรย์น้ำพ่นหมอกช่วยเราก็ศึกษาหาความรู้แล้วก็ศึกษานิสัยใจคอของผักไปเรื่อยๆ
อ
นะครับต้องมีความอืดทน
ม
นะครับแล้วก็จะได้ผักที่สวยๆนะครับ
ผักพวกเนี้ยเขามาจากต่างประเทศแก้ปัญหายังไงล่ะครับ มาอยู่เมืองไทยแล้วปรับตัวปรับสภาพกันยังไงครับ
ครับก็ผักพวกนี้ครับจริงๆแล้วเป็นผักที่ นำเป็นผักเมืองนอกครับง่ายๆคือเขาชอบแดด
ค่ะๆอืม
แต่เขาไม่ชอบร้อนซึ่งมันสวนทางกับบ้านเราบ้านเรานี่มาทั้งแดดมาทั้งความร้อน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตระกูลผักสลัดเนี่ยจะไม่ชอบ
ค่ะ
นะครับวิธีเราก็ต้องมีวิธีช่วยเขาคือหนึ่งเราก็ต้องมีอุปกรณ์ช่วยเช่นถ้ามันร้อนจัดเราก็จะต้องมีสแลนปิด
อ๋
อ
เปิด
อเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ย
ื ม
ครับผมเป็นสแลน
นะครับ
สแลน
ปิดเปิดช่วยเขาหน่อยนึงแ
อ๋อ
ครับ
ต่ถ้าปิดสแลนปิดเปิดแล้วเขายังเหี่ยวอยู่
ครับ
เขาเรียกมันเขายังคายน้ำเยอะอยู่เขาก็จะตัวเขาจะแห้งเหี่ยวไปเรื่อยๆทำให้เขาอาจจะตายได้เราก็จะต้องมีสเปรย์พ่นหมอก
อืม
ก็คือพรมน้ำให้เขาหน่อยนึง
อืม
หนึ่งก็คือพรมน้ำให้เขาสองก็คือลดอุณหภูมิภายในแปลงปลูกเราด้วย
อื
ครับผมแต่ก็จะทำให้เป็นองค์ประกอบที่ช่วยให้เขาโตแล้วก็สมบูรณ์แล้วก็อยู่รอดถึง45วันแล้วให้เราเก็บไปจำหน่ายได้
ม
แล้วผู้บริโภคหรือคนซื้อหรือคนเอาไปรับประทานเนี่ยเขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าผักของน้องเก่งเนี่ยอุ้ยปลอดภัย
<chuckles>
ครับคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับใช่ครับเพราะว่า
ดีมากนะคะค่ะ
เนื่องด้วยทางผมอภิญญากุลไฮโดรฟาร์มอะครับ
ค่ะ
เป็นฟาร์มผักที่ ปลูกจำหน่ายผักสลัดแล้วขอรับรองมาตรฐานการปลูกพืชที่ดีหรือว่าการปลูกพืชปลอดภัยหรือว่าที่เขาเรียกกันว่ามาตรฐาน
ค่ะ
GAP
อา
หรือว่า
อะไรนะครับน้องเก่ง G อะไรนะ
G GAP
GAP
ครับผมคือเป็นมาตรฐานที่เอาไว้สำหรับให้ เกษตรกรนะครับ ปลูกนะครับในแบบที่มันปลอดภัยนะครับก็คือเป็นการรับรองโดยกรมวิชาการเกษตร
อ๋อ
ซึ่งฟาร์มผักของเราเนี่ยก็ได้รับรองมาตรฐานจากกรมวิชาการเกษตรมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ว่าการปลูกผักของที่เนี่ยปลูกแบบถูกต้องปลูกแบบปลอดภัยเรารู้วิธีการปลูกยังไงให้ปลอดภัยทำให้ผู้บริโภคมาปุ๊บเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าอย่างน้อยๆเนี่ยคนปลูกเขารู้วิธีการปลูกที่ปลอดภัยทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้ครับ
อืม ปลอดภัย ค่ะ มีการันตีแน่นอน
แต่วันนี้ก็ต้อง ชื่นชมนะคนที่ ปลูกผักให้หลวงพ่อได้เอาความรู้ตรงนี้มา บอกกล่าวเล่าสู่ญาติโยมฟังแม้ว่าจะเป็นไฮโดรโปนิก แต่ถ้าเราทำเป็น ผักงามปลอดภัย แต่จุดที่ทำให้เราอยู่ได้ก็คือการขายผัก ได้ในราคาที่เราต้องการอย่างคงที่ ครอบครัวที่ปลูกผักแล้วขายผักได้ทุกวันมีรายได้ทุกวัน ก็เพียงแต่ว่าพอได้เงินมาแล้วก็ต้องรู้จักกินรู้จักใช้เท่านั้นเองญาติโยม ถ้าเรารู้จักกินรู้จักใช้ก็มีเงินเหลือเก็บ เดี๋ยวบุคคลที่หลวงพ่อได้นำมาให้เป็นตัวอย่างในวันนี้แน่นอนว่าหลวงพ่อเชื่อว่า เขามีความสุขแล้วกับชีวิต มีงานทำทุกวัน ถ้าคนปลูกผักสักครึ่งไร่ไร่หนึ่งนี่ก็เรียกว่าทิ้งไม่ได้ญาติโยมต้องทำงานทุกวัน แต่ในขณะที่หลวงพ่อก็ปลูกผักเป็นสิบสิบไร่นะ คนงานก็ใช้ หลายสิบคนเลย ก็ช่วยกันทำงาน แต่เมื่อเราทำงานแล้ว มีรายได้แล้วสิ่งที่หลวงพ่ออยากจะฝากก็คือให้รู้จักเก็บออมบ้าง เพราะถ้าเราไม่มีเก็บออมเลยถึงวันหนึ่งเวลาหนึ่งเนี่ย เงินไม่มีเลย เกิด ภัยอะไรอันตรายขึ้นมายกตัวอย่างง่ายๆในอย่างยุคโควิดเนี่ย ถ้าใครไม่มีเงินเก็บเงินออมก็ลำบากมาก ไม่มีกิน รายได้ก็ไม่มีเพราะว่าไม่มีงานทำหรือไอ้งานที่ทำอยู่ก็ทำไม่ได้ หรือแม้จะทำได้แต่ก็ขายไม่ได้เลยญาติโยมนะบางอย่าง แต่สำหรับ ญาติโยมที่ปลูกผักที่หลวงพ่อนำมาให้ดูในวันนี้เนี่ยอยู่ที่สระบุรีแล้วใครที่อยากจะไป เยี่ยมไปดูไปชมให้กำลังใจหรือไปขอความรู้ หลวงพ่อคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับพวกเรา
โอ้ย สนุก แล้วเดี๋ยวเนี่ยต้องได้กินผักสะอาดสะอาดแน่นอนเลยใช่ไหมพี่นุช
ใช่แล้วโอ้โฮ
เหรอตก ลงเดี๋ยว
นี่
ซื้อไปกินที่บ้าน
ไม่อะ นุชทานบ้านน้องเก่งเขาเลย
ฮะ เฮ้ยเหรอ
จริง
กะล้มทับเลยเหรอ
เออ ล้มทับไปเ
ได้เลยครับ
โอ้โ
ลยมา
ผม
ห
ฟาร์มทั้งที
ของสดๆของใหม่ๆสั่งได้
โอ้โฮ
เขาเรียกอะไรนะ
สั่งยังไงคะน้องเก่ง
ก็อย่างที่บอกครับโทรมาก็ได้นะครับหรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับที่ 081 209 70774 ครับผม
คนนี้เจ้าของ คนนี้เจ้าของไม่ใช่ลูกจ้างเข้าใจผิดทีแรกเจ้าของ
เก่งสมชื่อลุงชินเก่งสมชื่อใจดีด้วยโอ
เนี่ยเจ้าของ ฟาร์มไอ้แล้วคนเก็บเงินเมื่อกี้นี่เป็นใครอ่ะ
ฮะคนเก็บเงินเฉยๆคนเก็บเงิน
ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเป็นใคร ไม่ใช่นะแต่คนนี้เจ้าของฟาร์มนะเจ้าของครับท่านผู้ชมเจ้าของ
ใช่เจ้า ของ